เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย นี่มันปลานี่หว่า ตัวใหญ่ซะด้วย เฮ้ย แต่ปลามันอยู่ในดินได้ด้วยเหรอวะ ช่างเถอะ อย่างน้อยก็ได้ปลาตัวใหญ่กลับไปบ้าน ไม่ต้องไปหว่านแหจับในน้ำ <laughs> แถมได้ปลากลับไปกินด้วย อย่างนี้แม่ยายต้องชอบแน่ๆเลย ไปเว้ย ตั้มเอ้ย ได้ปลาแล้วเว้ย แม่ครับ บิว นี่ ผมจับปลามาได้แล้ว
จริงเหรอคะตั้ม
นี่ไง ตัวเบ้อเร่อเลยบิวดูสิ
โห ปลาตัวใหญ่มากเลยอะแม่ดูสิคะตั้มมาจับปลาวันแรกก็ได้ปลาตัวใหญ่ขนาดนี้เลยอะ ตัวใหญ่แบบนี้นะต้มยำปลาช่อนเนี่ยกินอิ่มทั้งบ้านเลยนะคะแม่
ปลาช่อน แกไปจับปลาที่ไหนมา
ผม ขุดเจอในดินนะครับแม่
ฮะ ขุดเจอในดิน ปลาที่ไหนมันอยู่ในดิน
เอ้า ปลาอยู่ในดินไม่ได้เหรอครับ
ไอ้พวกไฮโซเนี่ยมันไม่รู้อะไรเอาซะจริงๆเลยนะ ปลามันก็ต้องอยู่ในน้ำสิ
แม่ปลาเนี่ยมันอาจจะขึ้นจากบ่อมาจำศีลบนบกก็ได้นะแม่
เลิกแถได้แล้วนางบิว ปลาที่ไหนมันจะมาจำศีลตอนนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะบ่อฉันนะก็ไม่มีปลาช่อน ถึงมีน่ะ ตัวก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอก ฝีมือแกใช่ไหมนางบิว
นี่หมายความว่าไงบิว ผมไม่เข้าใจ
ตอบมาสินางบิว ไอ้ปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเนี่ยฝีมือแกใช่ไหม แกแอบไปซื้อที่ตลาดมาช่วยแฟนแกใช่ไหม ฉันถามว่าใช่ไหม
เออ ฉันยอมรับก็ได้ ใช่ ฉันเป็นคนช่วยพี่ตั้มเองอ่ะก็เพราะแม่นั่นแหละที่ทำให้ฉันต้องทำแบบนี้อ่ะ
ไม่ ฉันจะไม่ยอมให้ลูกสาวฉันแต่งงานกับใครเด็ดขาด ถ้าฉันยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าผู้ชายคนนั้นรักลูกสาวฉันจริง
แม่คะ เราสองคนรักกันจริงๆนะคะ
รักก็แค่ลมปาก คำพูดน่ะใครก็พูดได้ แต่การกระทำน่ะมันสำคัญกว่าคำพูดนะ
แม่ครับ ให้เราสองคนเนี่ยแต่งงานกันเถอะนะครับ ผมมีเงินทองตั้งมากมายนะครับแม่ ยังไงเนี่ยผมก็ดูแลบิวได้อยู่แล้วครับ
แกคิดว่าแกมีเงิน แล้วฉันจะยกลูกสาวฉันให้แกง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ถ้าแกไม่พิสูจน์ให้ฉันเห็นว่าแกรักลูกสาวฉันจริง ฉันจะไม่ยอมให้แกสองคนแต่งงานกันเด็ดขาด
แล้วแม่จะให้ผมพิสูจน์ยังไงเหรอครับ
งั้นแกก็ทดลองมาอยู่ที่นี่ดูสิ ใช้ชีวิตแบบคนบ้านนอก ไม่ใช้เงินสักบาทหนึ่ง ถ้าแกทำได้ ฉันก็ถือว่าแกรักลูกสาวฉันจริง แล้วฉันจะยอมให้แกสองคนแต่งงานกัน
ตกลงครับ แม่จะให้ผมทำอะไรเนี่ย แม่บอกมาได้เลยนะครับ
งั้นก็เริ่มจากขุดหน้าดินปลูกผัก แล้วหลังจากนั้น แกก็ไปจับปลามาทำกับข้าวกินมื้อเย็นนี้
อะไรนะครับ จับปลา ขุดดินเนี่ยยังพอได้นะครับแม่ แต่จับปลาเนี่ย ผมไม่เคยจับมาก่อนเลยนะครับ
ไม่เคยจับก็ต้องจับให้ได้ ถ้าวันนี้แกไม่ได้ปลามา แกก็กลับกรุงเทพไปซะเลย
แม่
บิว นี่คุณทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
ก็ฉันอยากช่วยพี่นี่ ฉันรู้ว่าพี่จับปลาไม่เป็นเลยอ่ะ ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ย มีหวังวันเนี้ยพี่ไม่ได้ปลากลับมาบ้านหรอก
แต่ยิ่งบิวทำแบบนี้เนี่ย แม่บิวอาจจะยิ่งมองพี่ในแง่ลบนะ
ฉันไม่อาจหรอก แต่ฉันมองในแง่ลบไปแล้ว แค่ให้ไปจับปลาเนี่ย แกยังจับมาไม่ได้ แล้วแกจะดูแลลูกสาวฉันได้ยังไง แกกลับบ้านของแกไปซะ
แม่ครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจจะโกงเลยนะครับแม่ คือผมขอโอกาสแม่อีกสักครั้งได้ไหมครับผมสัญญาเลยนะครับว่าผมจะไม่ให้บิวช่วยเด็ดขาดนะครับแม่นะ
แม่ แม่เห็นแก่ความรักของเราสองคนเถอะนะคะ
งั้นก็ได้ ฉันจะให้โอกาสแกอีกครั้งหนึ่ง
พี่ตั้มกินข้าวเถอะค่ะ ขุดดินมาเหนื่อยๆคงจะหิวน่าดูเลย
จ้ะ
แม่ อะไรของแม่คะเนี่ย
แฟนแกไม่มีสิทธิ์กินปลาตัวนี้ ถ้าจะกินน่ะก็กินผักกับน้ำพริกนี่ไป
แม่ทำแบบนี้มันเกินไปแล้วนะคะ
ไม่เกินไปหรอก ถ้าไม่นับปลาตัวนี้ ที่แกไปซื้อมาจากตลาดน่ะ แฟนแกน่ะ ยังหาปลาไม่ได้สักตัวหนึ่ง ถ้ายังหาปลาไม่ได้ ก็ไม่ต้องกินปลา
แม่
ถ้ากินผักกับน้ำพริกไม่ได้ ทนไม่ได้ ก็กลับไป
แม่คะ แม่ไล่ตั้มอีกแล้วนะคะ
พอเถอะบิว ผมกินผักกับน้ำพริกก็ได้ไม่เป็นไร
พี่ตั้ม แต่ว่า
ไม่เป็นไรบิวที่แม่พูดนั่นก็ถูกแค่ปลาตัวเดียวเนี่ยผมยังจับไม่ได้เลยมันก็สมควรแล้วที่ผมจะได้กินแค่ผักกับน้ำพริกโอ้ยอะไรกันครับแม่
จานชามพวกเนี้ย ล้างซะให้หมด
โหทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะครับแม่
ก็พวกแกสองคนไม่ใช่เหรอ ที่กินแล้วไม่ล้าง จนมันกองพะเนินเป็นภูเขาแบบนี้
ได้ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมโทรเรียกแม่บ้านมาล้างให้
ไม่ได้ จานชามแค่นี้ จะจ้างให้เสียเงินทำไม ล้างจานแค่นี้แกล้างไม่ได้เหรอ
ได้ครับแม่ผมทำได้ครับเดี๋ยวผมล้างเองครับ
ตั้มทำอะไรอะคะลุกขึ้นมาเลยเดี๋ยวฉันล้างเอง
ไม่ต้องนางบิวให้แฟนแกนั่นแหละล้างแกไม่ต้องช่วย แกน่ะไปรดน้ำผักนู้นไป
แต่ว่าตั้มเขาเป็นผู้ชายนะคะแม่แม่จะให้เขาล้างจานได้ยังไงอะ
เป็นผู้ชายล้างจานแล้วมันจะตายหรือไงวะ ถ้าล้างจานแค่นี้ไม่ได้แล้วถ้าแต่งงานกันไปแล้วเวลาแกท้องอ่ะปวดขาปวดหลังแกก็ต้องลุกขึ้นมาล้างจานเองอย่างนั้นเหรอ
แม่ถึงเวลานั้นน่ะตั้มเขาก็จ้างแม่บ้านมาเองล่ะค่ะ
เอะอะก็จะใช้แต่เงินแก้ปัญหา และถ้าวันไหนเองไม่มีเงินอ่ะแล้วเองจะทำยังไงเองจะเอาตัวรอดยังไง
ไม่เป็นไรครับบิว เดี๋ยวผมล้างเอง
เห็นไหม แฟนเองยังบอกว่าจะล้างเอง เองน่ะไปรดน้ำผักนู่นไป
แม่อะ
ไป วันนี้แกต้องไปทำนา
ทำนาเหรอแม่แต่ ผมทำไม่เป็นนะครับแม่
ทำไม่เป็นก็ฝึกสิควายมันยังทำได้เลย
แม่ แต่ผมไม่ใช่ควายนะครับ
แล้วไง หรือจะไม่ทำ ถ้าแค่นี้ทำไม่ได้ก็กลับกรุงเทพไปเลย
แม่ครับ นี่คำก็ไล่สองคำก็ไล่เนี่ย นี่แม่จงเกลียดจงชังอะไรผมนักหนาครับเนี่ย
ก็เพราะไอ้พวกคนรวยอย่างพวกแก มันไม่มีความอดทนไง และอย่างเงี้ยแกดูแลลูกสาวฉันได้ยังไง
แม่เลิกดูถูกผมสักทีนะครับ ถ้าผมไม่รักบิวจริงเนี่ย ผมไม่มาสู่ขอบิวหรอกครับ ผมไม่มานั่งทนให้แม่โขกสับแบบนี้หรอก
ถ้าแกคิดว่าฉันโขกสับแก แกก็กลับไปสิ กลับไปกรุงเทพกลับไปอยู่กับพวกไฮโซของแกเลย
แม่ ได้ครับ ในเมื่อแม่เกลียดผมเนี่ยไล่ผมบ่อยขนาดนี้ ผมก็ไม่รู้จะหน้าด้านทนอยู่ทำไม ในเมื่อแม่ไม่ต้อนรับผมผมไปก็ได้
ตั้มคะ คุณจะไปไหนอะคะ
ผมจะกลับกรุงเทพแล้วบิว
อะไรนะคะ
ผมรักคุณจริงๆนะบิว และผมก็อยากแต่งงานกับคุณจริงๆด้วย แต่ในเมื่อแม่คุณไม่ชอบผมเนี่ย ไม่ว่าผมจะทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจท่านสักอย่าง ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเหมือนกันบิว
ตั้ม
ปล่อยมัน ถ้ามันอยากไปก็ให้มันไป
แม่คะทำไมแม่ต้องเกลียดตั้มนักหนาขนาดนั้นด้วยอะ
หืม ที่ฉันทำไป ถ้าแกคิดว่าฉันจงเกลียดจงชังแฟนแก ก็แล้วแต่พวกแกจะคิดก็แล้วกัน
ผมไม่จำเป็นต้องคิดอะไรแล้วล่ะครับแม่ เพราะว่าการกระทำของแม่เนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ตั้มคะ
บิว กลับมานะบิว กลับมา
ตั้มรอก่อน
เดี๋ยวบิวแกกลับมานะ
โอ้ยแม่
ตามระวัง
แม่
ตามระวัง ตามระวัง โอ้ยโอ้ย
แม่ แม่
แม่
รีบพาไปโรงพยาบาลก่อนเร็ว เอาเอาแขนแม่ขึ้นมาหน่อย
โอ้ย
แม่ครับ
แม่คะดื่มน้ำก่อนนะคะ
ตั้ม แกไม่เป็นไรใช่ไหม
แม่ทำแบบนั้นทำไมอะครับ ผมคิดว่าแม่เกลียดผมซะอีก แล้วทำไมแม่ถึงช่วยไม่ให้ผมโดนรถชนล่ะครับแม่
แกคิดว่าฉันเกลียดแกจริงๆเหรอ ถ้าฉันเกลียดแกน่ะ ฉันจะช่วยแกทำไม
เอาแล้ว ที่แม่คอยกลั่นแกล้งผมสารพัดล่ะครับ ให้ผมทำนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดอะ
แบบนั้นไม่ได้เรียกว่ากลั่นแกล้งโว้ย ฉันก็อยากจะรู้ว่าแกจะรักลูกสาวฉันจริง จนยอมทนได้ทุกอย่าง แม้จะโดนฉันไล่ทุกวี่ทุกวันก็ตาม
นี่ ที่แม่ให้ผมทำนู่นนี่สารพัดเนี่ย ก็เพราะแบบนี้เหรอครับ
ก็ใช่น่ะสิ ฉันไม่สนใจผลลัพธ์ที่แกทำหรอกนะ ฉันสนแค่ว่า ทุกครั้งที่ฉันให้แกทำ แกยอมทำอย่างเต็มใจหรือไม่ แกไม่ต้องจับปลาเป็น แกไม่ต้องกินข้าวกับน้ำพริกทุกวันก็ได้ แกไม่ต้องล้างถ้วย แกไม่ต้องทำนา แค่ให้ฉันแน่ใจว่าแกรักลูกสาวฉันจริง แค่นี้ก็พอแล้ว
ผมรักลูกสาวแม่จริงๆนะครับ แล้วก็อยากแต่งงานกับบิวเขาจริงๆแม่ให้ผมทำอะไรเนี่ยผมยอมทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ แต่ที่ผมเสียใจเนี่ย เพราะว่าผมเข้าใจผิด คิดว่าแม่รังเกียจผม แม่ไม่ยอมรับผม แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับ ว่าแม่ไม่ได้รังเกียจผมจริงๆ
แม่ก็แน่ใจแล้วว่าแกรักลูกสาวแม่จริงๆ พวกแกสองคนแต่งงานกันได้แล้วนะ แม่ไม่ห้ามแล้ว
จริงเหรอครับแม่
ขอบคุณนะคะแม่
ชัยโย ขอบคุณนะครับแม่ ผมสัญญาเลยนะครับว่าผมจะดูแลบิวให้ดีที่สุด
ขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่